ปาดมาฮอดแล้วพี่น้องรถระเบียบวาทะศิลป์นะ นี่จะขันวะ ปาดต้องมาไล่ขันพี่น้องจนว่าบ่มีหมองจอด ระเบียบวาทศิลป์ อยู่บริเวณ เดินวัดโพนงามบ้านติดต่อพี่น้องกำลังตั้งฮ้านอยู่คุณนะ ไปเบิ่งเพิ่นตั้งฮ้านพี่น้องไปเบิ่งเพิ่นตั้งฮ้าน
คนดู 250 แล้ว
โอ้กำลังตั้งฮ้านพี่น้องกำลังตั้งฮ้าน เริ่มแล้วเริ่มตั้งฮ้านแล้ว แต่ว่าปูสาดนี่ก็ปูแล้ว <laughs> จองสาดกันเรียบร้อยแล้ว รถยับตามหัวมันพ่อปูไว้ก่อน โอ้มาจะได้นี่นะ ทีมงาน อ่านว่าจังไดบุมักม่วนว่าซั่นว่านะ ปูสาดกันเรียบร้อยแล้ว ฟองคอนบอยสุ่มเล็กสุ่มย่างกระทับเต่งเต็มที่ กูนะ จนมาเป็นขี้ดินขี้ดอนตามหัวมันว่าแต่เขาได้ปู <laughs> ปูสาดเรียบร้อยแล้ว จองเกกุกกิ๊กโรงพยาบาลเลยผู้เจกุกกิ๊กโรงพยาบาลเลยผู้ใดว่าเจกุกกิ๊กเนี่ย อ้าวบ่แม่นสาวกุกกิ๊กกันติเหรอ สาวกุกกิ๊กนางนะเลยทีนี้นะ แม่สิได้มานั่งนำสาวกุกกิ๊กกันนี้นะ พูดนะพี่น้อง ปูสาดกันเรียบร้อยแล้ว โอ้โธ จองมองนางกันเรียบร้อยแล้ว ทีมงานเพิ่นก็มาฮอดแล้วพุ่นนะ รถจักมาจักคันบู บ่มีฮอดมองจอดพุ่นนะเต็มไตโกกโผพุ่นแล้ว ตั้งห้างกำลังตั้งมาเด้อพี่น้อง 22 ตุลาคม 2567 ระเบียบวาทศิลป์ที่วัดโพนงามบ้านติดต่อกำลังตั้งห้านกันยุยะยุยะอยู่เนี่ย <laughs> หมอลำมหาชนหมอลำดารา หมอลำสุดยอด มารถบ่ผิดหวังเมื่อแรงอะ อยู่วัดโพนงามบ้านติดต่อเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> สวัสดีครับ
ไม่ได้เคยไป
ที่ไปพอกันอยู่บ้านกับน้องเพชรนั่นสิ
วัน จ้ะวันนี้ก็
วันนี้ก็มาเหมือนเดิมบ้านหัวนา
ทอดกฐินทำไมไม่ไป เขาไม่รับเชิญเหรอ
เมื่อนี้ที่ทอดกฐินบ้านหัวนานะ
จ้าแล้วมาทำเสียเหลี่ยมก็เมื่อโกนโกนไปหั่น
เมื่อนี้สอดแจงมาเมื่อนี้นะ
แจ้งคือเก่าค่ะ
แจงคือเก่าค่ะระเบียบวาทศิลป์ค่ะ
จ้า
มาเบิ่งผู้ใดค่ะมาเบิ่งเต้า
บางบอด
เบิ่งเบิด มักผู้ใดเป็นพิเศษเต้าย่องเต้าทอบเต้าสุกัญญา
พระเอกพระเอกไปให้นะนางเอกนางเอกไปให้นะโตตลกตลก
มักเบิดเนาะ <laughs> มักเบิดเนาะ
หักเบิด
ตลกตลกมาแต่วันหัวหน้ามาจับคนหัวหน้านะ
สาม
สามคนเนี้ยนะ
จ้า
มากินข้าวพี่นึงแม่เจ้านะ
โอ้เบิร์ดเอามาให้หมอลำพ่อบังดูไปจ้ะ
โอ้ยห่อเขามาให้หมอลำนะ ปะโตปะโตโตโต อ๋อ ส้มหมูส้มซี้น ต้มหน่อไม้มาให้พระเอกหมอลำ
นี่
หยังสอง แกงหน่อไม้ส้ม
โอ้ย น้ำก็ไม่มี หายไปไหนหมดเลย
นี่ เอามาให้ลูกหมอลำเพิ่นนะ
มาให้ลูกหมอลำเพิ่น
เออ ลูกหมอลำผู้ใดล่ะ เป็นพิเศษนะ
พิเศษนะ ผู้ใดล่ะ ตั้งแต่เจ้าของวงมา หมู่เขาเจ้าเนาะ
เออ เบิดจุ่มเบิดซุ่มเขาเจ้าอันติ มีแต่คนหล่อๆ เนาะ หางเคียงกะหล่อ แดนเซอร์กะหล่อ พระเอกกะหล่อ อันนี้หัวหน้าสามคนพี่น้องเอ๋ย เอิ้นแน่ เอิ้นคนกินข้าวแน่
มาเด้อ มากินข้าวแม่ยายเด้อ
เออ บ่ได้กินข้าวอยู่บ้าน
มาหมอลำลำ
มากินข้าวอยู่ฮ้านหมอลำโลด
ย้านบ่ทัน
มาแต่จักโมงนี่นะ
มาฮอด 4 โมง
4 โมง
เอามาบ่ายอย่างนี้ไง
มาแต่บ่ายวะ
บ่ อัน 5 4 โมงครึ่ง
4 โมงครึ่ง
นี่มัน 5 แล้ว
4 โมง 4 โมงแลงนะ
จ้า
โอ้ย บ่แม่นมาแต่บ่ายพุ้นตินี่ มัน 5 โมงหนึ่งนี่นะ
มา 4 โมง
แม่ยายไปเอิ้นบ่ายเนาะ เออ มาเฮ็ดกับข้าว
เฮ็ดกับข้าวอยู่
เฮ็ดกับข้าวแล้วกันมาเลย มากินข้าวพี
เออ มา 4 โมงครึ่งจ้ะ
โอ้ย ส้มหมูนะพี่น้อง
ส้มหมู
โอ้ย วาสนาพระเอกหมอลำเนาะ ได้กินส้มหมูนะ โอ้ย อิจฉาพระเอกหมอลำเด้เนาะเฮ้ย <laughs> พี่น้องบ้านหัวนา เตรียมรอปูสาดครับผม จากร้านละม่อมบาร์เบอร์ <laughs> ปูสาดจักผืนมื้อนี้นะ
พวกกองอยู่
กองอยู่ บ่ทันได้ปูเหีย เออ ให้รถออกก่อนเนาะ ซั่นสิยับสาดเฮาเนาะ
หมู่ลูกไผก็สิมาหลาย
เออ ลูกไผมาแต่บ้านใดเกาะ
บ้านนาม่วงบ่ ทางนั้นน่ะ
นาม่วง ว่าทางค่ายทหารบ่ติ
ไม่ ทางนั้นน่ะ
ไร่ม่วง
บ้านไร่ม่วงใช่ไหม
เออ ไร่ม่วงสับปะรดนะ
ทางบ้านเพียนะ
เออ บ้านเพีย ทางบ้านเพีย
บ้านนาน้ำมันน่ะ โอ้ แม่ทางบ้านนาดินดำน่ะ
เออ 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 บ้านนาม่วง นาม่วงเนาะ
บ้านนาม่วง
นาม่วงนาดินดำเนาะ
แฟนไอ้หนุ่มมาแหละ
ครับผม มาปูสาดรอลูกไผแม่ย่านาดีไฮสู้ <laughs> จากร้านละม่อมบาร์เบอร์นะ เริ่มปูสาดกัน จองค่ะ จองค่ะ อ้าว คือมีแต่เดินซื่อๆ บ่ได้ปู เอาแต่กระดาษมาติด จองค่ะ จองค่ะ จองพี่น้อง คุณนะ มาเด้อ ฟ้าวมาเด้อ